เอาแล้วครับ อยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับ FC แอดมินครับมาแล้วครับดื่มน้ำดื่มท่าพักทานอาหารเรียบร้อยครับ เริ่มมีเสียงอีกแล้วครับคู่นี้มาแล้วนะครับ
คู่นี้แข่งเกม 15 แต้มนะครับ
ไม่น้อยหน้าคู่ เชิดซันแบ็กแม็กแล้วก็บอลน้อย กับ กล้วยท่วมโลกแน่นอนครับคู่นี้นี่
ที่พร้อมเริ่ม 0-0
ดีกรีไม่ธรรมดาครับ0-0มาดูวงเสิร์ฟ เอกชัยภูมิหรือเอกสารคามนะครับ อดีตเอกชัยภูมิปะทะเก่งมะขามคู่กับเก่งมะขามครับ โกมลยกโอ้ยสวยครับลูกนี้โอ้โหกอเรีย
อีแซมไม่แต้ม
เตะไม่พลาดแล้วครับกอเรียครับ เตะดีมากครับ สกอร์ขึ้นนำนะครับ1-0แล้วครับ มาดูวงเสิร์ฟที่พายุสังน้อยลิงลมอีสาน
0-1
ลิงลมอีสานว่าไง จวกเข้ามาโอ้โหกอเรียเปิดซ้ายดีครับโอ้โหยกโกมลโอ้โหยกตะกร้อครับโกมล
อีแซมไม่แต้ม
ยกนิ่งมากครับตะกร้อครับ โอ้โหโกมลครับนิ่งเหลือเกินครับ กอเรียก็ไม่พลาดเลยครับถ้ายกแบบนี้ครับ
0-2
0-2เอกสารคาม ว่าไงลูกนี้ หลังเท้ามาโอ้โหกอเลียเปิดขวาโอ้โห โกมลครับ โอ้โหป้อนตะกร้อครับ
อีแซมไม่แต้มเป็นส่ง
โอ้โหตะกร้อไม่หมุนเลยครับ โกมล ยกตะกร้อดีมากครับ ยกตะกร้อนิ่งมากครับโกมล
3-0
3-0ครับ โอ้โหตัดไปครับโกมลง่ายๆโอ้เอกปิ้นยกเข้ามา ลิงลมอีสานโอ้โห พายุสั่งน้อยครับ
ลำพูนได้แต้ม
ลีกชลบุรีครับ เตะลูกนี้ครับ กอมลนะฮะแอดมินขอบคุณมากครับ โอ้โห มาดูเกมเสิร์ฟกอเรียครับ
3-1
กอเรียว่าไง กอเรียตัดไปเอาเอกสารคามนั่นยกซ้าย พายุสั่งน้อยโอ้โห เตะฉกาจฉกันจริงๆครับพายุสั่งน้อยครับ
ลำพูนได้แต้ม
เอาเลยครับ คู่นี้นี่ สนามแตกอีกคู่ครับ เอาละครับสวัสดี258 user ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เร่ง speed ความมันอีกแล้วครับคู่นี้
3-2
3-2ครับ เอาเลยครับมาดูวงเสิร์ฟโกมล เอาละครับเจ้าเอกสารคามยกเข้ามาพายุสั่งมาโอ้โหเตะหนีบล็อกดีจริงๆครับ
ลำพูนได้แต้มเป็นส่ง
โอ้โห สุดยอดครับคู่นี้ สกอร์แต้มเท่าแล้วครับ3-3ครับกล้วยเตะแล้วครับเตะแล้วครับ น่าเสียดายครับเจ้ากล้วยกับเจ้าบอลน้อยแพ้ไปนะครับ
สามเท่า
ว่า ผู้กองวัดว่าจะจัดอีกครับค้างคาใจครับ3 เท่าครับโกมลยกโอ้โห กอเลียโอ้โหกอเลีย
เอเซมได้แต้ม
ยกห่างนิดนึงกอเลียก็ยังเตะคล้องง่ายๆครับตรงนี้ ทำได้ดีครับ อันนี้รอบ8ทีมครับ เข้าไป2แล้วครับ นี่
สาม
คู่ที่3ครับ
สี่
FC เตี้ยตายต่ำครับ จัดไปครับ3-4ครับตัดมาโอ้โหปล่อยออกครับ
ลูกออก เอเซมได้แต้ม
โอ้โหเอกสารคามวิ่งมาครับ เอาเลยครับโกมลครับ มีใครเข้าแล้วบ้างครับ
3 5
3-5ครับพายุสั่งน้อยลิงลมอีสาน เกาเลียเปิดโกมลยกเกาเลียโอ้โห แตะหนีได้ดีครับ
เอเซมได้แต้มเป็นส่ง
เกาเลียครับ ทำดีจริงๆครับ มีใครเข้าบ้างครับ เข้าไปแล้วคู่แรกก็คือ ซูเปอร์แม็กและเชิดซันแบ็กครับแล้วก็คู่ที่2ตั้มสุรินกับเจ้าแฮกบางใหญ่ครับนี่แหละคู่ที่3ครับ
6 3
6-3เกาเลียตัดไปโอ้โหพายุสั่งน้อยเปิดขึ้นนิดนึง โอ้โหติดเจียวโอ้ยโกมล โอ้โหไม่ทันครับลูกนี้
ลำพูนได้แต้ม
โอ้โห เตะดีทั้งคู่ครับคู่นี้นี่ คู่นี้ก็เป็นคู่มันอีกคู่ครับ น่าจะเจอกันรอบลึกๆนะครับ ไม่น่าจะเจอกันก่อนนะครับ
6 4
6-4ครับ โอ้โหตัดไปครับโกมล เอกสารคามยกพายุสั่งน้อยโอ้โหเตะได้ทุก โอ้โหครึ่งสนามก็เตะได้ครับพายุสั่งน้อย
ลำพูนได้แต้ม
เตะดีจริงๆครับ โอ้โห โอ้โหครับคู่นี้ยังไม่พลาดทั้งคู่ครับ
6 5
6-5ครับ
ลำพูนได้แต้มเป็นส่ง
พี่ชอบคู่นี้ พี่ชอบใครคู่นี้ ชอบทั้งคู่ครับ
6
FC คนกอเลีย6
เท่า
เท่าครับ เอกสารคาม ตัดไปโอ้โหไม่ข้ามครับ
เอแซมได้แต้ม
อายุเราเตะไว้แห้งเลยเตะอายุเราเตะคล่องใจคล่องตัว
6 7
6-7ครับ โอ้โหหลังเท้ามากอเลียเปิดเข่าโกมลยกเกาเลียโอ้โห แต่ดีจริงๆครับกอเลียครับ
เอแซมได้แต้ม
ลูกถนัด จริงๆครับลูกนี้ครับ เอาละครับ
6 8
6-8ครับ เอกสารคามโอ้โหเปิดเข่านิ่งจริงๆครับโอ้โหกอเลียโอ้โห
ดี เอแซมได้แต้ม
โอ้โหโกมลครับ
เป็นส่ง
ยกช็อตให้กอเลียครับ กอเลียก็เตะเร็วจริงๆครับลูกนี้นะครับ โกมลนี่นิ่งเหลือเกินครับ
9 6
9-6ครับ มาดูวงเสิร์ฟโกมลครับ โกมล ตัดท็อปสปินไปโอ้โห เปิดครับพี่พายุสักน้อยเอกสารคามยกโอ้โห
เอแซมได้แต้ม
ลูกนี้ลุ้นมาครับ โอ้โห กอเลียวิ่งไปเอานะเอาหัวรับเลยครับเมื่อกี้ครับโอ้โห นี่กับลูกหัวเลยครับเมื่อกี้นะครับ พี่พายุสังน้อยน่าจะแตะเบาๆแล้วมันโดน กอเลียครับ
10 6
ความยาวได้เปรียบอิหลีครับ ใช่ครับ พายุเปิด เอกสารคามยกโอ้โหติดเกี่ยวโกมลครับโอ้โหโกมล โอ้ยกอเลียครับ
ลำพูนได้แต้ม
พลาดเองครับโอ้โกมลโคตรเหนียวครับ โอ้โห สุดยอด โอ้
สำรอง
โหกอเลียครับ พลาดเองครับ โอ้โหนะครับคู่นี้มันเลยครับหนึ่งคู่ครับ
10-7
เสกกับท็อปจันไม่มาครับ พายุเปิดไม่ออกลากเล่นเอง โอ้โห
ดี ลำพูนได้แต้ม
เด็ดดีจริงๆครับพี่พายุสั่งน้อยครับ
เป็นส่ง
ลิงลมอีสานครับ
8-10
8-10ครับ พายุสั่งน้อยเสิร์ฟมาโอ้โห กอเลียเปิด โอ้โหกอเลียครับ
ดี
โอ้โหเตะดีจริงๆครับ
เอสแอลได้แต้ม
โอ้โห มันอีกหนึ่งคู่เลยครับคู่นี้
8-11
8-11เอกสารคาม
เอสแอลได้แต้ม
ภาพเสียงเป็นไงครับชัดเจนหรือเปล่าครับ
8-12
8-12พายุสั่งน้อยตัดมาโอ้โหกอเลี้ยเปิดไม่ออกลากเล่นเอง
เสีย ลำพูนได้ลูกรับตะข่าย เอเซียได้แต้ม
โอ้โห
เป็นส่ง
FC แอดมินครับ ขอบคุณมากครับซุปเปอร์โอมนะครับคุณซุปเปอร์โอมนะครับชัดเจนครับขอบคุณมากครับ ดึงภาพเข้าอีกแน่ ชัดเจนครับดึงภาพเข้า โอเคครับ จัดให้ครับ
13-8 ลำพูนได้แต้ม ไปสำรองครับ
เป็นไงครับชัดเจนหรือเปล่านะครับ อยุธยาชัดเจนครับชัดเจนไหมครับโอเคนะครับ
13-9
ขอบคุณมากครับ13-9ครับ มาดูโกมลครับ โอ้โหโกมลโอ้โหยังอยู่ครับเจ้าเอกสารคามยกมาพายุสั่งน้อยโอ้โห
ลำพูนได้แต้ม
เรียบร้อยครับถ้าไม่มีบล็อกนี่โอ้โหเตะหายแน่นอนครับ เอาแล้วครับมาดูวงเสิร์ฟเจ้ากอเรียครับ
13-10
13-10ครับ ขอบคุณครับข้างสนามชัดเจน จัดไปครับคุณซุปเปอร์โอมครับเชจัดไปขอบคุณมากครับ
ลำพูนได้แต้ม เป็นส่ง
โอเคนะครับภาพเสียงชัดเจนนะครับ ซูมให้แล้วนะครับ FC ทุกท่านครับ มาดูคู่นี้มันอีกหนึ่งคู่ครับ
11-13
11-13ครับ เอาแล้วครับพายุสั่งน้อยตัดมาเอากอเลียเปิดโกมลยกกอเรียโอ้
ออก
โห
ลำพูนได้แต้ม
ตะกร้อออกครับกอเลียเตะออกครับโอ้โห เอาแล้วครับ พลาดแล้วครับกอเลียลูกแรกครับ
12-13
12-13ครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเอกสารคามเอกชันชัยสายตี เอกสารคามตัดมาโอ้โห
ดี
ลูกนี้เสิร์ฟเอสเลยครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับเจ้าเอกสารคามครับ
ลำพูนได้แต้ม
โอ้โห ลงเล่าชัดเจนครับเหมือนกันครับ จัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สารคามชัดเจน
13
อยู่เกาหลีเด้อครับผม
เท่า
โอ้พายุตัดมาโอ้โหกอเลียเปิด โกมลยกโอ้โหนิ่งเหลือเกินครับโกมลเอาติดบล็อกพายุสั่งน้อยครับ
ดี
โอ้โห
ลำพูนได้แต้ม เป็นส่ง
เอาเลยครับ งานหนักของกอเลียโกมลแล้วครับตอนนี้นะครับ โอ้โห มันอีกหนึ่งคู่แล้วครับคู่นี้นะครับ
อีกแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ โอ้โหเกมยโสโอเคครับจำได้แล้วครับเจ้าเกมยโสธรนะครับน้องชายนะครับ เก็บไปได้หลายตังค์นะครับเมื่อวาน
13-14
13-14โอ้โหลูกออกครับ
ลำพูนได้แต้ม15-13เกมกีฬาสนามครับ เกมแดน
เกมครับโอ้โห เซตแรกนี่ กอเลียโกมลแพ้นะครับเอก สารคามและพี่พายุสังน้อยนะครับลิงลมอีสานไปนะครับ ต้องรอดูเซตที่2ครับ อุบลชัดเจนครับขอบคุณมากครับ ยโสก็ว่ากันไปครับยอมแล้วครับก็ว่ากันไปนะครับ ใครเป็น
สองที่พร้อมเริ่ม 0-0
ผู้ชนะคู่นี้เข้าชิงกับซูเปอร์แม็กเชิดได้ไหมครับ แอดมินได้ครับ FC แอดมินครับขอบคุณมากครับเจ้านนท์ร้อยท่าครับ โยกเข้าไปลิงลมอีสานโอ้โห ลูกนี้เหนือชั้นเลยครับ
ลำพูนได้แต้ม
หยอดเจ้ากอเลี้ยกระตุกเท้าไม่ทันครับลูกนี้นะครับ คิดฮอดบันเลยครับผมอยู่ คำขุด กุดชุมคือกันครับโอ้โหใช่แล้วครับ นี่แหละครับกุดชุมครับ อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
0-1
เสร็จแล้วทำไม F15 โหมันตัดออกมันจะดึกนะครับ2 ใน 3ครับพายุสั่งโอ้พี่พายุครับ
ออก
เตะออกเองครับ
ไอเสียงได้แต้ม
พี่พายุสั่งน้อยครับโอ้โหเป็นแต้มของกอริโกมลครับ336 user ครับฝากเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพิ่มความมันระดับภาคหน่อยระดับ HD แล้วก็ระดับความมันคนภาคนะครับ
1 เท่า
1 เท่าครับ บ้านคำผักกูดครับไอโอ้โหจัดไปครับคู่นี้ น่าจะตัดออกมันน่าจะ ยาวเกินครับ โอ้ไม่ข้ามครับเอาแล้วครับ
ลำพูนได้แต้มเป็นส่ง
เหลืออีกกี่คู่ครับ คู่ต่อไปก็จะได้ คู่สุดท้ายที่จะเข้า4 ทีมครับคู่นี้คู่ที่ 3นะครับคู่นี้
2-1
2-1ครับเอกสารคาม เอกชันชัยสายตรี ตั้งเท้าไปโอ้โหกอเลียลากเล่นเองหลังคอร์ดโอ้โห กอเลียครับ
ลำพูนได้แต้ม
เปิดไม่ออกครับ เล่นไม่ได้ครับลูกนี้นะครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ โอ้โหนะครับ รายการนี้รายการใหญ่นะครับ เอาเลยครับมาดูวงเสิร์ฟพี่พายุสังน้อยครับ
3-1
ลีกชลบุรี3-1ตัดไปโอ้โหลูกออกครับลูกนี้เสิร์ฟออกครับ
ไอเสียงได้แต้ม
เอาละครับ อยู่ที่3-2ครับตอนนี้ เอกสารคามครับ
3-2
3-2เอกสารคามวงเสิร์ฟจะเป็นไง เสิร์ฟไปโอ้โห
ดี
ลูกเสิร์ฟทำงานแล้วครับเอกสารคามครับ
ลำพูนได้แต้ม เป็นส่ง
เอกชัยภูมินะครับ สุดยอดจริงๆครับ หรือเอกท่าขอนยางนะครับวิทยาคมนะครับ ศิษย์เก่าครับ2-4ครับ
2-4
ตัดมาเอาพี่พายุเปิด เอกสารคามยก โอ้โหพายุสั่งน้อยครับ
ลำพูนได้แต้ม
โอ้โหลูกจะล้นครับยิงยาวเลยครับลูกนี้ เตะดีมากครับ สุดๆจริงๆครับลิงลมอีสานครับ มาดูเสิร์ฟเจ้าโกมลครับ
2-5
2-5ครับโกมลครับลูกเสิร์ฟครับ โกมลซีโอครับค่ายซีโอครับ ที่เสือแว่นครับ เอกสารคามยกขึ้นโอ้โหสุดยอดครับนี่แหละครับลูกค้างตัวเตะมาแล้วครับ
ดี ลำพูนได้แต้ม
ค้างตัวเตะโชว์แล้วครับตอนนี้ โอ้โห ลอยตัวอยู่ประมาณ2วิครับ
ก็สำรองครับ
1-2เตะครับ ยังเหมือนเดิมครับพี่พายุ ชลบุรีชัดเจนครับขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ371 user ครับ
2-6
2-6ครับ ตัดมาเอาแล้วครับเจ้าเอกสารคามเปิดโยกเข้าไป โอ้โหค้างตัวเตะอีกแล้วครับ พายุสั่งน้อยครับ
ลำพูนได้แต้ม
นี่นะครับ
เป็นส่ง
ลิงลมอีสานครับ ลอยตัวเตะ ครับผมค้างตัวนิดนึง number one ค่ะครับผมที่หนึ่งเลยครับ ที่หนึ่งเลยครับพายุสั่งน้อยนะครับ หนึ่งในดวงใจของ นะครับก็เชียร์กันไปแล้วครับ
7-2
7-2โอ้โหเสิร์ฟไปโอ้โหโกมลป้อนตะกร้อมาก็เรียกโอ้โห
ไอแซมได้แต้ม
ไม่เหลือครับลูกนี้ โดดดีคือเกาครับแอดโอ้โหสุดยอดครับ อายุไม่ใช่ปัญหาครับพายุสั่งน้อยนะครับเลข3อัพเลยครับ
7-3
7-3ครับ เอกสารคาม7เสิร์ฟไปโอ้โหไม่ข้ามครับแจกแต้มของลูกนี้เจ้าเอก
ไอแซมได้แต้ม
เอาละครับ เอาละครับกอเรียโกมลนี่ เบียดมาห่างครับ เอาละครับ
7-4
7-4พายุสั่งน้อยเอาแจกแต้มอีกแล้วครับ สองลูกรวดเลยครับ
ไอแซมได้แต้มเป็นส่ง
โอ้โห เอาละครับ
5-7
5-7ครับมาดูเสิร์ฟโกมลครับ โกมล ยิงไปทางไหนพี่พายุแล้วเปิดเขา เอกสารคามตามยก พายุโอ้โหขางตัวเตะครับพายุสั่งน้อยครับ โอ้โห
ลำพูนได้แต้ม
โอ้สดจริงๆครับพี่พายุครับ
ก็สมัง
<laughs> โอ้ค้างตัว แล้วก็ม้วนแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับห้องเมียน้อยชัดเจนครับจัดไปครับ ห้องเมียน้อยมีกี่คนครับ
5-8
5-8ครับ อำเภอมหาชัยชัดเจนครับจัดไปครับระวังโควิดกันด้วยนะครับทุกวันนี้ อันตรายครับยก โอ้โหอีกแล้วครับพายุสั่งน้อยโอ้โห
ลำพูนได้แต้ม
เตะดีมากครับ ลำไรลำไรแล้วครับ พี่แอดมินครับไม่เห็นเตยซัมติง เบิ้ลช่วงนี้ในรายการใหญ่มีโกมลกอเรียค่ายซีโอปานเพชรไม่มีตัวยก ก็ผู้ใจ
5-9
อันนี้รอบ8ทีมครับนะครับ ก็อยากให้เตยซัมติงแหละครับมาเตะคู่ครับ
เอาครับ
รอบ8ทีมครับนี่ถ้าใครชนะก็เข้ารอบ4ทีมครับถ้าพูดตรงๆนะครับผมก็อยาก ดูบอลน้อยอีกนะครับ บอลน้อยนะโอ้โหกับเจ้ากล้วยทอมโลกเตะ มันมากครับเมื่อกี้นะครับ
5-9
เดี๋ยวไปดูทางช่อง ย้อนหลังนะครับคลิปย้อนหลังนะครับแอดมินรีชาคนรักตะกร้อนะครับ YouTube ยกเข้าไปพายุสั่งน้อยโอ้โหขางตัวอีกแล้วครับ
ลำพูนได้แต้ม
ขางตัวเป็นว่าเล่นครับ
เป็นส่ง
1 วิ 2 วิเองนะครับ โอ้ เดี๋ยวค้างตัว3 วิให้ดูครับที่พายุสั่งน้อย เริ่มโชว์แล้วครับ แต่น้อยข้างตัวโดนได้บัดเนี่ยขัดแต้มขาด
แม่น
แต่เบิ่งนะครับ
ก็
ครับผม
ทำกันเฮ็ดแต่แล้วเฮ็ดได้นะ
10-5
แล่นขึ้นไป
ครับ
ร้อยโตเสยเปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศนะที่ว่าเขาก็สิลงเสียงแม่น
ครับ ครับผม ตัดไปโอ้โห กระดูกดีเพราะว่า
อีเซนได้แต้ม
เตะเอาตังกันบ่อย101ผมถ่ายประจำเนี่ย ดูกดี ได้เสียกันเยอะ ครับ ครับ
ว่า ว่าได้ย่านแบบว่า
10-6
บ่อยถามมัน
ใจได้หมดแล้ว
ยังเล่นไปตีบ่ว่าถาม
เรียนที่เราครับใกล้ตีเราพายุ
ลำพูนได้แต้ม
เตะได้ทุกจุดของสนาม โกมลกอเลี้ยคือไปเตะไกลแท้แหละครับ เอสโซน่าจะมีสปอนเซอร์สนับสนุนมานะครับ
11-6
11-6ครับ มาดูวงเสิร์ฟเจ้าเอกสารคามอุ้ยเอกเสิร์ฟดีมากครับ เจ้าเอกสารคามตัดไปโอ้โหปล่อยออกครับ
ออก
โอ้โห เจ้าเอกประท้วงดีอย่างเดียวครับยังไงก็ดีไว้ก่อนเลยครับ
เฮียแซมได้แต้ม เฮียส่ง
มาดูวงเสิร์ฟเจ้ากอเรียครับ
7-11
7-11ครับ กอเรีย โอ้โหลูกนี้โอ้เสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้โห
เฮียแซมได้แต้ม
กอเลียครับ สุดๆจริงๆครับลูกนี้ เจ้าเอกต้องยอมครับ เจ้าเอกหลงครับเมื่อกี้นะครับนึกว่าจะเสิร์ฟ
ส่งตะกร้อผู้ช่วยครับลำพูนขอเวลานอก
ท็อปยิงเขา ยัดตัวครับลูกนี้โอ้โหหลังเท้าปั่นลงหน้าเน็ตโอ้หลงครับเจ้าเอกยิ้มแย่ๆแล้วครับ โอ้โห ต้องให้เลยครับต้องให้เลยครับลูกนี้นะครับเหลี่ยมเดิมพันมาแล้วครับเจ้ากอเลียครับ ไม่ออก ไม่ออกเลย <laughs> ตักไม่ขึ้นดีแล้ววิ่งรับอ่ะ ใช่ใช่ใช่เขาเสิร์ฟดีเราวิ่งตักไม่ทันเฉยๆ
หมดเวลาแล้วครับจำที่ ทีมเฮียแซมขอเป็นตัวผู้เล่น
บอกพี่พายุสู้ๆหน่อยค่ะแอดครับผมนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ครับ มาดูเสิร์ฟเอ้าเปลี่ยนเจ้ามอสของ8มาแล้วครับนี่มอสสวนกุหลาบ
8-11
โอ้โหเอ้าเจ้ามอส
ลำพูนได้แต้ม
จะเสิร์ฟปั่นหัวนี่ครับลูกนี้ โอ้เจ้ามอสลงมาแล้วครับมอสยโสธรครับ หรือมอสสวนกุหลาบ
8-12
8-12เอา ลูกนี้เอาอีกแล้วครับ โอ้นะครับจะเล่นเจาเอกครับ
ลำพูนได้แต้ม้ เฮียส่ง
แต่เจ้าเอกรู้ครับลูกนี้โอ้โห จะย้ำครับ โอ้โหครับจะย้ำครับโอ้โหกอเลียครับ โอ้ กอเลียจะย้ำครับ
13-8
13-8 โอ้โห มอสยก กอเลี้ยโอ้โหไม่เหลือครับลูกนี้
เฮแซมได้แต้ม
พายุสังน้อยครับ ขึ้นบล็อกไม่ทันครับลูกนี้ เป็นแต้มดีของเจ้ามอสและเจ้ากอเลี้ยไปครับ เสิร์ฟดีจัดเลย ที่เมื่อกี้โอ้โหสุดยอดครับแต่เจ้ามอสยังแน่นครับ13-9ครับ
13-9
ย้ำไปโอ้โหเปิด โอ้โหลูกนี้ครับ กอเหลียเตะดีจริงๆครับ
ออก
โอ้โห แต่ก็ดีถือออกอย่างนี้ อ๋อผมแนมไม่ทัน ดูไม่ทัน
มาน้ำก็
ครับ
มา
อีกแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
14-9
14-9ครับ ไปเจ้ามอสโอ้โห ยกเข้ามากอเหลีย
เฮแซมได้แต้ม
กรกฎกมลภพโอ้โหเตะดีจริงๆครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
เตยซัมติงกอเลียเตยเล่นเป็นตัวยกให้กอเลีย เป็นตัวทำเจอกับ เก่งบอลน้อยมะขาม ผมว่าค่ายบ้านมะขามแพ้ชัวร์ครับแอด
10-14
ก็ว่ากันไปครับ โอ้กอเลี้ยตัดมาโอ้พี่พายุเปิดโยกเข้าไปต่ำนิดนึง โอ้ติดโย
ลำพูนได้แต้ม
เกมแล้วครับ
15-10 เกม กีฬาเส้นหลังครับ
เอกสารคามนะพี่พายุสังน้อยนะครับชนะ
ผลการแข่งขันเซตที่2 ตำรวจลำพูนชนะ 15-10 สรุปผลการแข่งขัน
เจ้ากอเลียและก็
ตำรวจลำพูนชนะ2-0 เซตนักกีฬาสนุกครับ
เจ้า มอสเจ้าโคมนนะครับ2เซตรวดครับ สุดมันจริงๆครับ เชิญชมคู่ต่อไปได้เลยครับ